เลื่อนมาเป็น 14 มิถุนายนนะครับ ซึ่งโรงเรียนเรานั้นเองก็ปีนี้นะครับก็มีนักเรียนจำนวน 67 คนนะครับ ก็ถือว่ามีนักเรียนในแต่ละห้องเรียนไม่มาก เราก็เลยสามารถเปิดเรียนในระบบ onsite คำว่า onsite ก็คือเปิดเรียนปกตินะครับ มีนักเรียนมาเรียนในห้องเรียน มีคุณครูประจำชั้น โดยใช้การเว้นระยะห่างนะครับ ก็คือจัดโต๊ะเก้าอี้ แต่ในความคิดส่วนตัวหรือท่านผู้ปกครองจะคิดเห็นอย่างไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าถึงแม้เราจะจัดโต๊ะเก้าอี้ให้ห่าง แต่เด็กๆก็อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละ ก็มีการเล่นการสัมผัสกันเหมือนเดิมเนาะก็เหมือนกับว่าจะจัดตามกระบวนการมาตรการ 6 มาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขได้แจ้งนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนเองก็มาตอนเช้าเราก็จะวัดอุณหภูมินะครับ ให้เด็กก่อนนะครับ ถ้าใครอุณหภูมิสูง ก็จะขออนุญาตแจ้งว่าจะให้กลับบ้านนะครับ แล้วก็ขอตอนเช้านะครับ รวมถึงผู้ปกครองชั้นอนุบาลนะครับ ขอให้ส่งบุตรหลานอยู่ตรงป้ายข้างหน้านะครับ ตรงที่จุดล้างมือตรงนั้นละกันนะครับ เพื่อฝึกให้เด็กเขาเดินมาเองนะครับ ช่วงเย็นเหมือนกันนะครับ ก็ไม่อยากให้ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามารับที่ห้องอนุบาล พอได้อยู่เนาะครับ ถือว่าเราช่วยกันนะครับในช่วงนี้ เพราะว่าคิดว่าสถานการณ์โควิดคงไม่หายไปในห้วงเวลาอันสั้นนะครับ <coughs> ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วก็โรงเรียนไฟธรรมคุณนะครับ ก็สั่งปิดอีกตั้งกี่วันอาทิตย์หนึ่ง เนื่องจากว่าทราบข่าวว่าผู้ปกครองบ้านตาหมื่นนะครับ นามสกุลอะไรแดงงามนี่แหละประมาณนี้ว่ากลับมาจากระยองหรือชลบุรีแล้วก็มีความเสี่ยง แต่ว่าเขาตรวจแล้วนะครับ ผลเมื่อออกวันเสาร์หรือเปล่าก็ติดลบนะครับ อันนั้นคือตรวจครั้งแรก แต่ในกรณีของบ้านห้วยบ้านกันตรวจห้วยนะครับ ผู้ปกครองกลับมาจากแคมป์คนงานนะครับ ซึ่งตรวจครั้งแรก 4 รายนะครับ ผลเป็นลบ แต่ตรวจครั้งที่2นะครับมากักตัวอยู่ที่บ้านไม่ครบ 14 วันด้วยซ้ำนะครับ มาตรวจก็คือติดเชื้อโควิด โรงเรียนบ้านกันตรวจห้วยก็เลยต้องปิดนะครับ โดยใช้วิธีการเรียน on hand นะครับ เรียน on hand on hand ก็คือคุณครูจะมีใบงานให้เด็กมารับที่ห้องเรียน ก็จะเอาแบบฝึกหัดใบความรู้นะครับ ใส่เป็นชุดให้เด็กเป็นชุดคนละ1ชุด แล้วก็กลับไปทำที่บ้าน แล้วก็จะมีงบประมาณอาหารกลางวันให้วันละ 20 บาท มอบให้กับเด็กในการเรียนที่บ้านนะครับ อันนั้นคือกรณีโรงเรียนบ้านกันตรวจห้วยนะครับ บ้านเรามีไม่น้อยใครกลับมาจากจังหวัดเสี่ยง มีบ่ครับ มีบ่ครับท่านประธานบ่มีเนาะถ้าเกิดว่ามีขอให้รีบแจ้งนะครับ รีบแจ้งท่านผู้ใหญ่บ้านอสมหรือว่าคณะครูที่อยู่ในโรงเรียนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้ คัดกรองนะครับบุตรหลานที่อยู่ในครอบครัวนั้น นะครับแต่ของกรณีบ้านเดื่อที่อยู่ใกล้ก็ถือว่ามีแค่2รายก็ถือว่าดีไปนะครับเพราะตอนนั้นก็รู้สึกเสี่ยงอยู่นะครับ ครับในส่วนของการเชิญผู้ปกครองมาในวันนี้นะครับก็อยากจะชี้แจงนะครับแล้วก็เรียนให้ท่านผู้ปกครองทราบนะครับในส่วนของการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับคือปีการศึกษา 2563 นะครับ ซึ่งลูกๆนักเรียนเราทุกคนนะครับปีที่แล้วก็มี 67 คนนะครับก็ได้เลื่อนชั้นหมดทุกคนนะครับเพราะว่าคุณครูทุกท่านไม่ยอมเอากระเป๋าออกจากตัวเองเลยนะครับรองเท้าเพิ่นกับบถอด นอนก็ไม่นอนแต่ว่าทุกวันนี้ก็อยู่นิ่งได้แล้วนะครับทั้งนอนทั้งถอดเป้และถอดรองเท้าแล้วมีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับท่านผู้ปกครองครับ เอางั้น ขออนุญาตนำเสนอโครงการดีๆให้กับท่านผู้ปกครองได้รับทราบก่อน อันนี้ท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็สุดแล้วแต่ความคิดของแต่ละท่านนะครับ ด้วยโรงเรียนเรามีการพัฒนานะครับทั้งบริบทของโรงเรียน อาคารนู้นก็จากที่ใช้ไม่ได้หรือห้องนี้จากที่ใช้ไม่ได้เรา ปรับเปลี่ยนมาจนใช้ได้หมดแล้วนะครับบุคลากรเพียงพอไม่เพียงพอ เราก็จัดหามาจน ได้เพียงพอนะครับ ตอนนี้เราเหลือคุณครูที่บรรจุแค่3ท่าน รวมผมเป็น4ท่านนะครับ เราได้จ้าง คุณครูอัตราจ้างซึ่งก็ ถือว่าอาสานะครับที่มารับเงินเดือนเท่านี้กับการ ที่ต้องเอาใจใส่ดูแลลูกๆนักเรียนนะครับซึ่ง ต่างพ่อต่างแม่มาเนาะแล้วก็ทำยังไงที่จะให้เขาได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพของเขาที่มีนะครับซึ่งเราก็มีอยู่2ท่าน มีพี่เลี้ยงเด็กพิการมีธุรการ เราก็ยังดีมีนักการพันโรงบางโรงเรียนไม่มีก็
ครับหลังจาก ประชุม ชี้แจง กับผู้ปกครองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้ ผู้ปกครองนะครับของให้ผู้ปกครองนักเรียนแต่ละชั้นเรียน นะครับ ได้ เข้าไปดูลูกหลานนะครับ
อันนี้ป .2 บ่เนี่ย
แต่ละห้องแต่ละชั้นเรียนของตัวเองนะครับ
เรียน
ซึ่งเริ่มจาก ที่เห็นนี้นะครับก็เป็นนักเรียนชั้นป.1 นะครับชั้นป.1 แล้วก็ ชั้นป.2 นะครับ ขึ้นมาข้างบนนะครับขึ้นมาข้างบนก็จะ เป็นนักเรียนชั้นป.3 นะครับชั้นป.3 อันนี้ก็เป็นห้องคอมพิวเตอร์โรงเรียนนะครับ ที่มีการสอนคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ครับเราก็จะไปดู นะครับ ห้องนักเรียนป.3 นะครับ อันนี้เป็นห้องนักเรียนชั้นป.3
ว่าใครจะเอามั่ง เพราะว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็ตอนนี้มันสำคัญกับ
ซึ่งผู้ปกครองก็เข้า
เบอร์โทรผู้นักเรียน
มาเยี่ยมลูกหลาน ของเรานะครับ ที่เรียนอยู่ห้องป.3 ในตอนนี้นะครับ
จำได้แล้วเหรอ จำได้หรือยัง สามารถโทรมาได้นะคะโทรมาลาหรือว่า สอบถามข้อมูลต่างๆได้ และ บางครั้ง เราจะเลิกช้าป.3 จะเป็นป.ที่เลิกช้าทุกปี ทุกปีเลยนะคะเพราะว่าถ้าใครไม่ได้หรือทำงานช้าคุณครูจะ สอนเป็นพิเศษ และไม่ต้องห่วงนะคะคนที่เขาไม่ได้หนังสือเลยขอให้เขามา เพราะว่าถ้าเขามาปั๊บคุณครูจะสอนตอนค่ำ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะว่านักเรียนที่กลับค่ำจะ ไปเล่น เป็นพรุ่งนี้ไหมผอ.บอกว่าพรุ่งนี้ไหมคะ เอาพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะเด็กมาดีกว่าเพราะว่าคุณครูจะได้ทำบัญชีไว้แล้วก็ลงให้เนาะ ค่ะเพราะว่าตอนนี้เอาละคุณครูก็จะ ลืม
พิงกี้ทำไมไม่รีบทำให้เสร็จ เล่นอยู่ได้
ไม่ได้เล่นเสร็จก่อน ก็มันจะเสร็จก่อนเพื่อนอีก
นะ
โอ้ยทำเข็มยาวตอนเล่นเกมนี้ ไปถามครูมันจะเป็นยังไงแม่ ครูเพิ่งให้ทำ
ครับตอนนี้ก็ ออกจากห้องนักเรียนชั้นป.3 แล้วก็ เดินพาพี่น้องเดินดูชม หน้า อาคารเรียนนะครับ หน้าอาคารเรียนหน้าเสาธง ครับโรงเรียนบ้านกันจดนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่2นะครับ ซึ่งเปิดเรียนมาตั้งแต่วันที่14 มิถุนายนนะครับ ก็ตามมาตรการของ ศูนย์นะครับ โควิด ก็ต้องให้นักเรียนนั่งห่างกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ